สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกนำน้ำตาลสดมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะคะ น้ำตาลสดที่เห็นนี้ค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ได้รับประทานน้ำตาลสดสักแก้วนะคะ จะทำให้สดชื่นเป็นอย่างมากเลย น้ำตาลสดก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ที่สำคัญอันดับแรกคือทำให้สดชื่น แก้กระหายได้ดี เป็นยาเย็นนะคะ ประโยชน์ของเขาก็มีอยู่หลายหัวข้อนะคะ วันนี้ก็จะนำมาบอกกันเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำตาลสดที่ดับกระหายคลายร้อนได้นี้มีอยู่ประมาณ ห้า หัวข้อค่ะ หนึ่ง ลดอาการอ่อนเพลีย ช่วยให้ร่างกายสดชื่น สอง แก้กระหายน้ำ สาม ทำให้ชุ่มคอ สี่ ทำให้กระปรี้กระเปร่ามีพลัง และ ห้า มีวิตามิน บี รวม ซูโครสแคลเซียม ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เห็นน้ำตาลสดทานแล้วชื่นใจแบบนี้ประโยชน์ของเขาก็มีมากมายหลากหลายหัวข้ออยู่นะคะ ใครที่ชอบดื่มหรือชอบรับประทานน้ำตาลสด ก็รับประทานต่อไปนะคะ เพราะประโยชน์ของเขาก็มีอยู่หลายหัวข้อ และใครที่ยังไม่เคยลองหันมารับประทาน ก็อยากจะแนะนำให้ลองรับประทานกันดูนะคะ แต่ในการรับประทานหรือการดื่มก็ต้องให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็จะดูแลรักษาสุขภาพได้นะคะ หากใครต้องการรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำตาลสดก็หาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ เพราะเขาก็มีประโยชน์อีกมากมายหลายหัวข้อเช่นกัน ถ้าใครจะรับประทานหรือจะนำมาเพื่อดูแลรักษาสุขภาพในการดื่มหรือใช้ส่วนต่างๆของน้ำตาลสดมาทำเป็นสิ่งที่จะนำมาดูแลรักษาสุขภาพได้ก็ให้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันให้มากกว่านี้นะคะ หรือใครที่อยากนำส่วนประกอบของน้ำตาลสดหรือส่วนสำคัญก่อนที่จะมาเป็นน้ำตาลสดก็คือได้จากต้นตาลนำมาเป็นยารักษาโรคก็ควรปรึกษาหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมและปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการนำมาใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีและในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ จึงจะมีผลรักษาและดูแลสุขภาพได้ คลิปนี้นำมาฝากกันค่ะ เรื่องน้ำตาลสด หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ